สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมวันนี้วันที่ 8 มิถุนายนครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้องครับนะวันพฤหัสบดีสีส้มนะครับพี่น้อง วันนี้จะมาทำไม้รากตะขาบหน่อยพี่น้องครับ หลังจากปลูกไว้แล้วพี่น้องรากมันไม่ดีพี่น้อง คิดไปคิดมาทำใหม่ดีกว่าพี่น้องครับ วันนี้จะทำแบบ เร่งรัดนิดนึงพี่น้องครับนะจะไม่มีการ รอเวลาพี่น้องครับหลังจาก ตัดตูดเรียบร้อยนะครับผมจะใช้ น้ำยา B1 นะครับเป็นน้ำยาเร่งรากพี่น้องเอาไปป้ายรอบๆแล้วก็จะปลูกเลยพี่น้องครับ มาดูกันว่า ทำชวนชมรากตะขาบลักษณะนี้พี่น้องเขาจะ แตกรากให้เราหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ พี่น้อง FC ก็จะได้ดูกันไปด้วยนะครับพี่น้อง <coughs> จะเอามาตัดทำรากตะขาบพี่น้อง แล้วผมให้พี่น้องดูพี่น้องครับเนี่ย ดูไม้ต้นนี้ครับเนี่ย ไม้ที่ ผมยกสูงขึ้นมานะครับพี่น้องครับแล้วก็ได้ตัดริดใบออกไปนะครับ หลังจากปล่อยทิ้งไว้นะครับฝนมันก็ตกมาพอดีพี่น้องครับ ตอนนี้ ใบใหม่เขาเริ่มมาแล้วพี่น้องครับนี่ นี่ก็เป็นลักษณะของการริดใบเปิดแสงนะครับพี่น้องครับเมื่อไม้โดนฝนมานะครับ มันก็จะแตกใบใหม่ออกมารวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำรากตะขาบกันเลยพี่น้องครับเราจะบังคับรากให้เขา เกิดในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ และเราจะเลือกด้วยว่าเราจะเอากี่เส้นนะครับพี่น้องครับ มันทำได้จริงไหมนะครับ เริ่มจากการตัดจะต้องตัดให้มันตรงนะครับพี่น้องครับ เวลาตัดรากเราก็จะตัด ไม่ต้องมาตัดอย่างนี้นะครับพี่น้องครับสูงเกินไปตรงเขียวๆนี่นะครับ นี่เลยตัดมันแค่แถวนี้แหละพี่น้องครับนี่ ระหว่างนี้หรือจะถอยลงมาอีกให้มันต่ำๆไว้นะครับพี่น้องครับ รากเขาจะได้เกิดง่ายนะครับ แต่วิธีนี้นะครับตัดเสร็จก็จะซับยางให้แห้งพี่น้อง จะใช้ B1 ป้ายเอาไว้รอบๆก็จะปลูกเลยนะครับมาดูกัน จะ เกิดหรือตายนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับหลังจากที่ผมตัดได้แบบนี้แล้วนะครับพี่น้องผมก็จะใช้ทิชชู่ ซับไปก่อนพี่น้องเช็ดยางออกก่อนมันจะได้ไม่ติดมีดพี่น้องครับ เป็นไม้ที่แขวนไว้พี่น้องครับยางมัน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกพี่น้องนะครับ มันเช็ดง่ายพี่น้องครับ <coughs> หลังจากนี้ผมก็จะมาเก็บงานนิดนึงนะครับ ผมก็จะใช้มีด <coughs> มีดเล็กๆนี่แหละ มีดเล่มนี้ผมก็ทำเอาเองพี่น้องทำมาเอง แต่มีขายพี่น้องครับเขาขายกันอยู่ ผมก็จะมาตัดให้มันตรงนิดนึงพี่น้อง ทีนี้นะครับพี่น้องครับ เราจะเอารากตรงไหนนะครับ พี่น้องก็ มาติ๊กเอาไว้พี่น้อง เอาเมจิกติ๊กอย่ามาติ๊กตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะตัดนะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องติ๊กด้านบนนะครับผม ติ๊กในส่วนที่ไม่โดนมีดนะครับ เราใช้เมจิกพี่น้องครับปากกาเมจิกถ้าเรามาติ๊กตรงนี้ ถ้าเราตัดปุ๊บ มันก็จะ โดนหมึกปากกานะครับมันก็จะไปทำให้ต้นชวนชมเราติดเชื้อได้นะครับ เราจะใช้ปากกาเมจิกนะครับพี่น้องครับมาติ๊กเอาไว้นะครับว่าเราจะเอากี่เส้นนะครับพี่น้อง การติ๊กรากนะครับพี่น้องครับก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้พี่น้อง FC ได้ดูนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับได้มาแล้วพี่น้องปากกาเมจิกนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเรามาดูว่าไม้ต้นนี้ ต้นแค่นี้เราจะเอากี่เส้นดีนะครับ เราจะทำได้กี่เส้นนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ผมก็จะแบ่งครึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็จะติ๊กไว้ขีดไว้แค่4ด้านพี่น้อง นี่1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้านนะครับ ขีดไว้ติ๊กไว้4ด้านพี่น้องทีนี้ผมก็จะมา ติ๊กตรงกลางอีกรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ ระหว่างช่องว่างนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหม ผมก็จะมาติ๊กตรงนี้อีกทีหนึ่งพี่น้องครับนะครับ รอบด้านเลยนะครับว่าเราจะได้กี่เส้นพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ผมติ๊ก mark เอาไว้ mark รอบลำต้นเรียบร้อยพี่น้องครับ มันก็จะเป็นช่องแบบนี้พี่น้อง นี่ครับเป็นช่องแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ ก็สรุปแล้วไม้ต้นนี้ได้8เส้นพี่น้องนะครับ มันจะเกิดตรงไหนก็ช่างมันนะครับ แต่ที่เราจะเอา เราต้องการตำแหน่ง ที่เรา mark เอาไว้พี่น้องนั่นคือรากที่เราจะเอานั่นเองนะครับ ทำยังไงเราจะรู้ว่า รากมันจะ ต้องเกิดตรงนี้ได้พี่น้องทำยังไงมันจะเกิดให้เราตามที่ เราขีดเส้นยาวๆไว้อย่างนี้นะครับพี่น้องครับ เราก็มีวิธีทำพี่น้องนะครับ มันจะเกิดตรงไหนก็เรื่องของมันนะครับ แต่ที่สำคัญเราจะต้องให้มันเกิดในตำแหน่งที่เราต้องการแค่นั้นแหละพี่น้อง เวลาเราเลือกราก มันจะไม่ได้เสียเวลาเรานะครับพี่น้องครับ ต่อมาเรา หลังจากที่เราตัดเสร็จนะครับพี่น้องครับเราก็ต้องมาเฉือนเปลือก เฉือนอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ เฉือนรอบๆไปเลยพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้แหละรากมันจะออกตรงนี้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้อง FC เฉือนมันออกไปนะครับเฉือนแค่เปลือกมันนะครับ ให้มันเห็น ผิวเขียวๆก็พอนะครับพี่น้องครับ ทีนี้ หลังจากที่เราเฉือนเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เราก็จะมาเฉือนอีกรอบนี้เราจะเฉือนลึกมากพี่น้องครับ เฉือนลึกมาก เฉือนในตำแหน่งที่เราไม่อยากได้รากนะครับพี่น้องครับ ส่วนในตำแหน่งที่เราต้องการรากเราจะไม่เฉือนมันนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เราก็จะเฉือนให้มันเป็นลักษณะนี้พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นเท้าช้างไหมครับนั่นแหละนะครับสังเกตดูเท้าช้างพี่น้องเวลาเรามองไปนะครับ เขาจะเป็นทรงนี้พี่น้องครับนี่เห็นไหม ผมก็จะเฉือนแบบนี้พี่น้องนี่เฉือนเฉือนเฉือนนะครับ ทีนี้นะครับพี่น้องครับ ตำแหน่งที่เราจะเอารากก็คือ ตรงที่เราไม่ได้เฉือนนะครับพี่น้องนี่เห็นไหมครับตรงนี้พี่น้องนี่ ตรงนี้เราไม่ได้เอา ตรงนี้เราจะเอารากมันนะครับ ตรงนี้ไม่เอาแล้วก็มาเอาตรงนี้ต่อนะครับ มันก็จะตรงกับเส้นที่เรามาร์กเอาไว้พี่น้องครับ ก็จะได้ทรงนี้พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นเรื่องของดินปลูกแล้วพี่น้องครับต่อไปนะครับ ครับผมพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปเตรียมดินปลูกชวนชมรากตะขาบต้นนี้พี่น้อง หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับทำแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะใช้น้ำยา B1 พี่น้อง มาป้ายเอาไว้นะครับนี่ ป้าย B1 พี่น้อง ป้าย B1 เอาไว้ป้ายรอบๆเลยพี่น้องนะครับ ส่วนมากเขาจะ ตัดปุ๊บ เขาแค่เฉือนออกไปนิดหนึ่งพี่น้องครับเขาก็จะไปวางไว้ในร่มก่อนนะครับอันนี้ผมทำผมก็จะปลูกเลยพี่น้องนะครับ ให้น้ำยา B1 เรียบร้อยพี่น้องครับ ผมก็จะเอามาวางรอไว้ก่อนพี่น้องผมก็จะไปเตรียมดินครับผม ครับผมทีนี้ก็มาเรื่องของดินพี่น้องนะครับ ดินปลูกแล้วก็ ให้มีส่วนผสมของทรายเยอะๆนะครับพี่น้องครับเป็นการชำทรายไปเลยพี่น้องนะครับรากก็จะได้งอกดีนะครับพี่น้องครับ ทรายก่อสร้างเราพี่น้อง ผมก็จะเอาดินใส่ลงไปในกระถางนี้พี่น้องครับนี่นะครับ ดินปลูก นะครับ ที่ผสมไว้นะครับ พวกมะพร้าวสับเล็ก พวกดินอะไรพวกนี้พี่น้องผมก็จะไปไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาปุ๋ยออสโมโคสพี่น้องครับ โรยลงไป ผมโรยปุ๋ย รอบด้านนะพี่น้องครับ ทีนี้ก็จะเอาทรายมานะครับ ดินที่เราเตรียมไว้เนี่ยพี่น้องครับ เอามากลบปุ๋ยไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะ เอาทรายล้วนๆเลยทีนี้พี่น้องครับ ชั้นนี้พี่น้อง เอาทรายล้วนๆเลยพี่น้อง เพื่อมากลบไว้นะครับผม นี่ครับพี่น้องครับทรายล้วนๆเลยพี่น้อง นะครับ ชั้นแรกก็ หาของมารองพี่น้องครับมะพร้าวสับโฟมพวกนี้เอามารองก้นกระถางนะครับแต่เราก็ดินที่เราเตรียมปลูกเอามาใส่ กลบไว้นะครับ ทีนี้เราก็ปุ๋ยออสโมโคสโรยรอบๆพี่น้อง โรยรอบๆไว้นะครับ เพื่อล่อรากพี่น้องเวลาเขามีรากเขาจะได้มีอาหารกินพี่น้องครับ หลังจากนั้นเราก็ เอาดินปลูกของเราแหละกลบปุ๋ยไว้นิดนึงนะครับพี่น้องครับ ทีนี้เราก็ใช้ทรายล้วนๆเลยนะครับด้านบนสุดจะเป็นทรายล้วนๆเลยพี่น้องนะครับ หลังจากได้ลักษณะนี้แล้วนะครับพี่น้องครับ เราก็เอาไม้มาเตรียมปลูกได้เลยนะครับ เราป้ายน้ำยา B1 ไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับทีนี้ ตรงนี้นะครับพี่น้องครับตรงกลางนะครับ ผมก็จะใช้กาวร้อนพี่น้อง เอากาวร้อนมาหยอดป้ายไว้ให้ทั่วเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ จะใช้กาวร้อนพี่น้อง ป้ายเอาไว้ครับ หยอดลงไปเลยครับพี่น้องครับ หลังจากหยอดกาวไว้นะครับพี่น้องครับผมไม่ได้รอให้กาวแห้งพี่น้องผมก็จะเอาฝาน้ำเนี่ย มาติดไว้ตรงกลางพี่น้อง เอาให้มันอยู่ตรงกลางพี่น้องครับ ผมก็จะกดไว้ เพื่อให้กาวมันแห้งพี่น้องครับ มันอยู่แบบนี้ทีนี้เราก็เอาลงปลูกได้เลยพี่น้องนะครับ หลังจากปลูกเสร็จเราก็เอาดินทรายกลบไว้นะครับ เหลือพื้นที่ด้านบนนิดนึงเพื่อเอามะพร้าวสับมากลบไว้อีกรอบหนึ่งพี่น้อง ได้ลักษณะนี้พี่น้องครับเราก็เอามาวางไว้ให้มันอยู่ตรงกลางเลยนะครับพี่น้อง แต่เราจะต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะครับ ตอนนี้กาวก็ยังไม่แห้งนะครับพี่น้องครับ เรารอให้กาวแห้งแป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับผม นี่นะครับผมพี่น้องครับ <coughs> หลังจากที่เรารอกาวแห้งแล้วพี่น้องนะครับ เราก็เอาชวนชมของเรามาตั้งเลยนะครับ ตั้งลงไปในดินทรายเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ตั้งลงไปแบบนี้ตั้งให้มันตรงกระถางพี่น้องครับ เราก็กดลงหน่อยพี่น้องครับ กดลงไปเลยพี่น้องครับ กดลงเพื่อให้เขาตั้งตัวได้พี่น้องเห็นไหม ทีนี้เราก็ เอาทราย มากลบไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นดินทรายที่เราพรมน้ำไว้นะครับ เราสามารถเกลี่ยดินข้างๆขึ้นมากลบได้เลยพี่น้อง ทีนี้ผมก็จะเอาดินทรายมากลบพี่น้องครับ กบรากเอาไว้พี่น้องนะครับ ทีนี้ก็จะเอาดินนี่แหละ ดินผสมทรายพี่น้อง หรือเป็นมะพร้าวสับก็ได้พี่น้องครับนะเอามากบด้านบนไว้พี่น้องครับ กบไว้นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราลดน้ำไปพี่น้องครับเนี่ย เดี๋ยวดินมาเขาก็จะเปียกน้ำจะอมน้ำเองพี่น้อง ต้นเขาจะไม่โยกเยกแล้วนะครับ กดเอาไว้พี่น้องกดให้แน่นๆนิดนึงพี่น้องครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นการทำรากตะขาบแบบเร่งรัดหน่อยพี่น้องนะครับผม หลังจากนี้ก็เอามะพร้าวสับมากบได้เลยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับนี่นะครับ สำหรับสีเมจิกเดี๋ยวมันก็จางหายไปเองพี่น้องนะครับผม ก็เป็นการ ทำรากตะขาบพี่น้องครับทำเสร็จปลูกเลยไม่ต้องรอนะครับอยู่ที่ว่าจะเกิดไหมนั่นแหละนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นวิธีการทำรากตะขาบพี่น้องนะครับ แบบเรา เลือกรากไว้เลยนะครับเราจะเอาตรงไหนไม่เอา ตรงไหนเราไม่เอาตรงไหนเราจะเอานะครับพี่น้องครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องครับ หลังจากนี้ก็ เอาน้ำมารดเอาออกแดดได้เลยพี่น้องไม่ต้องรอนะครับส่วนดอกเขาจะร่วงไปแน่นอนนะครับ อีก3 เดือนเจอกันพี่น้องครับหมายต้นนี้ <coughs> ผมก็จะเขียนไว้วันนี้วันที่8นะครับ 8/6 ทำรากตะขาบอย่างนี้เพื่อเราจะได้จำได้พี่น้องนะครับผม นี่นะครับ สับเรียบร้อยพี่น้องครับลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยพี่น้องนะครับผม ขอบคุณครับทุกกำลังใจเลยนะครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ